สวัสดีค่ะ นี่อาจารย์สุกัญญานะคะ สวัสดีค่ะ นี่อาจารย์สุกัญญานะคะ วันนี้อาจารย์จะมารีวิวหนังสือเล่มใหม่ ชื่อว่าการบริหารวิชาการที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคพลิกผัน โดยหนังสือเล่มนี้จะแบ่งออกเป็นสามตอน ได้แก่ตอนที่หนึ่ง ลักษณะของโลกยุคพลิกผัน ตอนที่สอง มโนทัศน์ของการบริหารวิชาการ และตอนที่สาม การบริหารวิชาการที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคพลิกผัน โดยตอนที่หนึ่งจะนำเสนอลักษณะของการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคพลิกผันที่มีลักษณะเป็นวูก้า และสภาวะการเปลี่ยนแปลงที่พึงประสงค์ของโลกอนาคตในด้านสังคม ด้านเทคโนโลยี ด้านเศรษฐกิจ ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านการเมืองค่ะ ตอนที่สอง มโนทัศน์ของการบริหารวิชาการ ประกอบด้วยการออกแบบหลักสูตร การจัดการเรียนรู้ และการวัดและประเมินผลค่ะ ตอนที่สาม การบริหารวิชาการที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคพลิกผัน โดยตอนนี้จะนำเสนอแนวคิดหลักการใหม่เกี่ยวกับการบริหารวิชาการเพื่อยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ที่พึงประสงค์ของผู้เรียน โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้บริหารสถานศึกษาและผู้ที่สนใจจะสามารถนำแนวคิดหลักการของการบริหารวิชาการที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคพลิกผันนี้ไปเป็นแนวทางในการจัดการศึกษาของในสถานศึกษาของท่านเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีผลลัพธ์การเรียนรู้ที่พึงประสงค์และสามารถตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคอนาคตได้ค่ะ สำหรับผู้บริหารสถานศึกษาและผู้ที่สนใจ สามารถติดตามสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับการบริหารสถานศึกษาทาง YouTube Channel Sukanya iSchool ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ